สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูฮาญาตี หยีมะยิ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/4ค่ะนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะลองฟังนะจะเป็นเสียงแอะลองฟังนะจะเป็นเสียงแอะแพะและแกะแค่อีกทั่วแระแซะแปะแตะแงะและเยอะแยะเราใช้สระแอะทุกคำอีกคำว่าแข็งตัวอะมีแรงกระโดดสูงขึ้นไปพวกเราเร็วไวตัวอะแปลงไปก็ไต่คูนั่นเอง ดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะลองฟังนะจ๊ะเป็นเสียงแอะลองฟังนะจ๊ะเป็นเสียงแอะแพะและแกะแค่อีกทั่วแระแซะแปะแตะแงะและเยอะแยะเราใช้สระแอะทุกคำอีกคำว่าแข็งตัวอะมีแรงกระโดดสูงขึ้นไป พวกเราเร็วไวตัวอะแปลงไปก็ไต่คูนั่นเอง
สระที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ สระแอะค่ะ ลูกๆออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ สระอะไรคะนี้ อีกรอบหนึ่งค่ะ สระ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สระแอะ เป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ ติ๊กตัก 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 สระแอะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ เอ๊ะ แล้วสระแอะเขียนอย่างไรคะ วิธีเขียนสระแอะ สระแอะ เขียนแอหน้าพยัญชนะต้น และเขียนอะไว้หลังพยัญชนะต้น เช่น แตะ แอะ และ สระแอะ ถ้ามีตัวสะกด อะข้างหลังจะหายไป และจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ และตามด้วยตัวสะกด ตัวอย่างเช่นคำว่า แข็ง แม็ก อักษรกลาง ประสมด้วยสระแอะ แกะ แกะ กอ แอะ แกะ แตะ แตะ ตอ แอะ แตะ แปะ แปะ ปอ แอะ แปะ แจะ แจะ จอ แอะ แจะ แบะ แบะ บอ แอะ แบะ แดะ แดะ ดอ แอะ แดะ แอะ แอะ ออ แอะ แอะ อักษรสูง ประสมด้วยสระแอะ แฉะ แฉะ ฉอ แอะ แฉะ แสะ แสะ สอ แอะ แสะ แหะ แหะ หอ แอะ แหะ แถะ แถะ ถอ แอะ แถะ แขะ แขะ ขอ แอะ แขะ แผะ แผะ ผอ แอะ แผะ แฟะ แฟะ ฟอ แอะ แฟะ อักษรต่ำ ประสมด้วยสระแอะ แงะ แงะ งอ แอะ แงะ แพะ แพะ พอ แอะ แพะ แนะ แนะ นอแอะ แนะ แยะ แยะ ยอแอะ แยะ แทะ แทะ ทอแอะ แทะ แวะ แวะ วอแอะ แวะ แคะ แคะ คอแอะ แคะ แชะ แชะ ชอแอะ แชะ แซะ แซะ ซอแอะ แซะ แมะ แมะ มอแอะ แมะ แระ แระ รอแอะ แระ แฮะ แฮะ ฮอแอะ แฮะ ฝึกอ่านคำผสมด้วยสระแอะ ลูกๆ คนไหนที่อ่านได้ก็สามารถอ่านพร้อมๆ กับคุณครูเลยนะคะ คำละสองเที่ยว พร้อมแล้วยังคะ พร้อมหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้ว สาม สี่ อาแปะ อาแปะ แวะมา แวะมา แตะมือ แตะมือ แคะหู แคะหู แบะแซ แบะแซ เยอะแยะ เยอะแยะ มาหาแพะ มาหาแพะ แวะหาแก แวะหาแก ปูมีแยะ ปูมีแยะ แพะและแกะ แพะและแกะ จากที่เราเรียนข้างต้นเมื่อกี้สรุปได้ว่า สระแอะ เป็นสระเสียงสั้น สระแอะ เขียนแอหน้าพยัญชนะต้น และเขียนอะไว้หลังพยัญชนะต้น เช่น แตะ แอะ และ สระแอะ ถ้ามีตัวสะกด อะข้างหลังจะหายไป และจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ และตามด้วยตัวสะกด ตัวอย่างเช่นคำว่า แข็ง แม็ก ฝึกอ่าน ฝึกเขียนสระแอะบ่อยๆ แล้วลูกจะเป็นคนอ่านคล่องเขียนคล่องค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ